คอ แล้วก็ที่จมูกเนี่ยก็คือเนื้อเยื่อที่จมูกอ่ะมันบวมทำให้หายใจไม่สะดวกก็เลยทำให้เสียงแหบแล้วก็เจ็บคอมากๆก็เลยต้องให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ถ้าไปแถลงข่าวอีกต้องใส่แมสครับทุกคนต้องใส่แมสจริงๆเพราะว่า ถ้าคนที่ไปวันนั้นอีหวึงไปวันนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าการถามของนักข่าวถามแรงมากตะโกนถามเหมือนตะโกนถามใส่หน้าแล้วก็คือน้ำลายของนักข่าวประมาณ20คนได้นะครับน้ำลาย20คนได้ที่พ่นมาที่หน้าของผมอ่ะ มันก็ติดอ่ะ มันก็ติดอ่ะทุกคน มันก็ติดน้ำลายจากผู้สื่อข่าวคนไหนก็ไม่รู้อ่ะ คือมันพ่นเข้าหน้าจริงๆคือผมก็แบบคราวหลังไปแถลงข่าวต้องใส่แมสแล้วใช่ไหมทุกคน ต้องใส่แมสแล้วแหละถ้าไปแถลงข่าวเนี่ย คนเยอะต้องใส่แมสค่ะ คดีแม่ตั๊กตอนนี้แหละครับแม่ตั๊กก็ตอนนี้กำลังโดนเรื่องอาหารเสริมอยู่นะครับเพิ่งเอาอาหารเสริมไปเททิ้งเมื่อวันก่อนนั่นแหละที่ไปแถลงข่าวแม่ตั๊กไม่รอดนะครับติดคุกยาวนะฮะเจอ3คดีนะครับคดีทองคดีอาหารเสริมแล้วก็คดีเพชรครับซึ่งคดีเพชรเดี๋ยวผมจะไปตามเรื่องเร็วๆนี้นะครับคดีเพชรก็มีผู้เสียหายเยอะแม่ตั๊กทำผิดเยอะไม่รอดครับ ดีแล้วโดนน้ำลายไม่โดนฝ่ามือฉันก็กลัวอยู่เหมือนกันเนาะว่าแบบว่าจะมีทนายฝั่งนั้นน่ะทนายฝั่งที่แบบกำลังโต้ตอบฉันอยู่เนี่ยนะฮะจะมีคนมาหมั่นไส้อะไรฉันหรือเปล่าดีนะที่กูไม่โดนนะฮะ ดีนะที่กูไม่โดนนะครับ เมื่อไหร่มือซ้ายมือขวาจะอยู่ในคุกคะก็ตอนนี้คดีของอาหารเสริมกำลัง สืบกันอยู่นะครับคดีอาหารเสริมเนี่ยกำลังสืบกำลังคือเปิดเลขคดีแล้วก็ไม่น่าเกินเร็ววันนี้นะครับทุกคน ครั้งต่อไปต้องสวมเกราะนะฮะอุ้ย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 ทุกคนโทษที นะ ฮะครั้งต่อไปต้องสวมเกราะนะฮะ พยาบาลแอบดูอยู่แน่ๆเลยใช่แล้วพยาบาลต้องแอบดูอยู่แน่ๆเลยทุกคน คนดีๆสิ่งดีๆคุ้มครองนะครับขอบคุณคุณจูจุ๊บแม่บ้านพาสุขด้วย คดีแตงโมล่าสุดหน่อยค่ะคดีแตงโมตอนนี้นะฮะอาจจะมีพลิกด้วยนะครับเพราะว่าคือมันมีเรื่องของทนายตั้มเข้ามาแล้วก็ทางแซนทางปอทางโรเบิร์ตเขาก็ไม่ยอมเนี่ยนะครับเรื่องนี้เขาจะมีคลิปมีหลักฐานอะไรเพิ่มขึ้นมา ก็น่าจะต้องติดตามกันยาวๆนะครับคดีของแตงโมนะฮะ พี่คโนเป็นคนตลกดีนะครับอาจจะตลกไม่ออกนะตอนนี้ ก็คือแอบไลฟ์คิดถึงทุกคนมากคิดถึงใจจะขาดบอกได้เลยว่าคิดถึงทุกคนมากคิดถึงจริงๆอยากแบบ อยากเสียงดังอยากเล่าข่าวอยากแฉในหลายๆเรื่องนะฮะ ทุกคนครับมันมีประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยนะที่เชียงใหม่ ฉันจะเล่าให้ฟังนะฮะที่เชียงใหม่เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน คือตอนนี้บริษัทไอ้ขายตรงเชียงใหม่นั่นแหละมันเอาบริษัทแสนสิริ ไปอ้างผมเพิ่งได้คลิปเด็ดมาวันนี้นะครับที่จริงจะเปิดให้ดูเนี่ย ก็ว่าจะเปิดให้ดูแต่มันเปิดไม่ได้นะครับก็ไปดูในบ้านฟ้ากันละกันเคนโดช่วยด้วยนะครับ มีการเอาเครดิตของบริษัทแสนสิริ ไประดมทุน เสียหายมหาศาลเลยทุกคนงานนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศแน่นอนเพราะมึงเล่นกับแสนสิริมึงเอาแสนสิริเนี่ย ไปหาเงินเข้ากระเป๋าแล้วไปหลอกผู้คน แล้ววันนี้กูจะบอกให้นะครับว่า กูเซียนขนาดไหนรู้ไหมตอนกูรู้แบบรู้ว่าเขาเอาแสนสิริไปทำมาหากินน่ะกูโทรเข้า สายด่วนแสนสิริ แล้วก็คุย กับฝ่ายที่เขาเชื่อมไปถึงกฎหมายของแสนสิริแล้วขนาดอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยกูก็คันมากกูก็ไม่ไหวอ่ะกูอยากสืบกูอยากช่วยเหลือผู้คน โทรฟ้องแสนสิริเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวแสนสิริก็จะเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่มาจัดการอีวงขายตรงเชียงใหม่ กูบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ แม่ตักไม่ได้ออกจ้าอีอดทนสู้ต่อมึงก็นี่ติดตาม TikTok แบบ TikTok ปลอมๆตลอดเลยนะไม่มีได้ออกมาครับทุกคนไม่มีออกมานะจ๊ะ นะฮะป่วยเป็นอะไรครับเป็นอักเสบครับคออักเสบจมูกอักเสบติดจากนักข่าวครับวันนั้นไปแถลงข่าวไงที่ฉันดังๆอ่ะไปแถลงข่าวเรื่องดิไอคอนน่ะแล้วก็เรื่องของแม่ตักด้วยอ่ะขึ้นข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยอ่ะพวกมึง ข่าวครึ่งหน้าหน้าหนึ่งไทยรัฐอ่ะ โอ้โหเคนโดแฉอะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันก็มีคนส่งเข้ามาให้ฉันดูฉันก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้จะดังขนาดขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ เคนโดขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐครึ่งหน้า ครึ่งหน้าครับทุกคน มันดังจริงๆนะ วันนั้นเสียงดังมากใช่ครับ วันนั้นเสียงดังมากแล้วก็คือเสียงฉันดังไม่เป็นไรหรอกแต่คือฉันโดนน้ำลายของนักข่าวลดหน้าเพราะนักข่าวถามเยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีการใส่แมสอะไรมันเหมือนกันพ่นน้ำลายใส่หน้ากันนะมันก็เลยติดนะครับทุกคนอันนี้ขออภัยด้วยนะฮะที่ทำหน้าที่ของเคนโดได้ไม่เต็มร้อยทำหน้าที่เคนโดไม่ได้เต็มร้อยเลยนะครับเพราะว่าติดจากนักข่าวพ่นน้ำลายใส่หน้าวันนั้นจริงๆนะครับ เล่าให้ฟังใหม่อะไรคือแสนสิรินะครับทุกคนรู้จักเจ้าของหมู่บ้านแสนสิริใช่ไหมครับที่เขาเป็นบริษัทใหญ่ระดับโลกระดับประเทศเลยเนี่ยนะฮะ วันนี้เขาถูกเอาเครดิตไปใช้มีวงชื่อสยามจุดๆๆที่เชียงใหม่เป็นวงแชร์ลูกโซ่ที่ระดมคนให้ไปลงทุนเป็นจำนวนมากและไปอ้างว่าเขาเนี่ยขายที่ดินให้กับแสนสิริโดยใช้เครดิตของแสนสิริเนี่ยในการ ให้คนมาลงทุนเป็นจำนวนมาก อันเนี้ยแสนสิริเป็นผู้เสียหายเดี๋ยวแสนสิริต้องออกมาจัดการนะครับ ทุกคนครับ แสนสิริใหญ่มากนะครับเขาเป็นระดับมหาชนเขาใหญ่มากๆแล้วอยู่ดีเขามาโดนบริษัทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาชื่อเสียงเขาไปทำมาหากิน นะฮะ ไม่รอดนะครับ อย่าให้เล่าอะไรเลย <laughs> รีบ เดี๋ยวก็จะเล่าเยอะใช่ไหม เดี๋ยวก็เล่าเยอะนะฮะทุกคน คือ ก็ขอมาแวบเจอทุกคนนะฮะ ทุกคนเข้ามาแล้ว ใช่ค่ะเขาพูดจริงๆใช่แล้ว เขาเอาแสนสิริมาหากินไม่ได้นะครับผมจะฟ้องแสนสิริให้ถึงเจ้าของเลยผมจะให้แสนสิริ จัดการเขา เขาจะสู้กับมหาชนได้หรอเขาจะสู้กับแสนสิริได้หรอเขาเอาแสนสิริไปเอาเงินพวกคุณน่ะ ผมจะฟ้องแสนสิริครับเรื่องนี้ต้องถึงเจ้าของแสนสิริครับ บอกเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปฟ้องครับทุกคน เดี๋ยวจะไปฟ้องนะฮะเจ้าของแสนสิรินะครับครูเคนโดหายไวๆครับขอบคุณมาก ข่าวแม่ตั๊กนะฮะ ก็เล่าไปแล้วจ้า อดทนสู้ต่อไม่รอดจ้าตอนนี้เปิดคดีใหม่แล้วก็คือคดีอาหารเสริม ไปพิมพ์คำว่าเคนโดอาหารเสริมแม่ตั๊กจะมีภาพบรรยากาศการเอาอาหารเสริมไปเทวันนั้นแล้วก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันแล้วตอนนี้มีตั้งเลขคดีไว้แล้วและคดีต่อไปก็คือคดีเพชรนะครับคดีแม่ตั๊กไม่รอด 100% ครับ ไม่มีทางรอดครับ ไม่มีทางรอดนะฮะทุกคน หายไวนะคะขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน ขอบคุณมากที่มาดูกันแบบเสียงแบบกระซิบกระซาบเนาะ นะฮะ ถนอมเสียงด้วยจ้าคุณปุ๊กยืนหนึ่งนะครับขอบคุณคุณปุ๊กด้วยนะฮะก็อีก5นาทีนะครับเราจะลงแล้วนะอีก5นาทีลงเรามาแบบ คิดถึงกันนะ มาถึงคิดถึงปุ๊บอย่าลืมส่งรางวัลให้ด้วยนะส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้เคนโดด้วยนะว่า TikTok มันทวงมามันบอกว่าถ้าช่องไหนมีของขวัญเยอะๆเนี่ยมันจะเปิดการมองเห็นเรายิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วมันจะดูแลเรายิ่งขึ้นกว่าเดิมช่องเราจะต้องเป็นช่องที่รวมสามัคคีการส่งของขวัญให้เคนโดนะครับส่งของขวัญให้ช่องยิ่งส่งเยอะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับยิ่งส่งเยอะเนี่ย เราก็ยิ่งจะได้คะแนนจาก TikTok เยอะเราจะเป็นช่องดังช่องใหญ่นะฮะแล้วเราก็จะได้แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับทุกคนขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ส่งของขวัญให้นะครับ รู้จักคดีตู้เติมเงินไหมคะทำไมกูจะไม่รู้จ้ะบริษัท K123 ใช่ไหมบริษัท K123 ตอนนี้มันปิดระบบแล้วนะจ๊ะฉันบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าบริษัทซิมเนี่ยแตกระเบิดแน่นอนจ้า ก็ผู้เสียหายก็เริ่มติดต่อมาแล้วจ้าแต่ยังไม่เปิดนะจ๊ะกูเหนื่อยจ้ากูเหนื่อยกูหลายวงเหลือเกินนะจ๊ะบริษัทที่เอาซิมไปขายแล้วอ้างว่าจะสามารถสู้กับ DTAC กับ AIS ได้กับ True ได้นะครับ ไปโฆษณาเกินจริงมากให้คนลงทุนมหาศาลมากบริษัทนี้ก็เป็นรายต่อไปนะครับบริษัท K ระเบิดระเบ้อในเร็ววันนี้แน่นอนนะครับระเบิดระเบ้อในเร็ววันนี้แน่นอนหมอถือเข็มมาแล้วอุยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะฮะทุกคนหมอจะถือเข็มมาแล้ว โดนเข็มวันละ3เข็มเลยอะ เห็นมีคนโดนตบสะบัดเลยเล่าไปแล้วจ้าทุกคนครับ ข่าวของ The Icon นะครับผมจะให้ความสำคัญลดน้อยลงเยอะมากๆเลยเพราะว่า เราไม่ต้องการให้ทนายคนนั้นออกมามีแสงนะครับซึ่งผมมั่นใจในผบ.ตร.บิ๊กต่ายขณะผบ.ตร.เนี่ยยังออกมาโต้เรื่องนี้เลยนะครับที่ทนายไปบอกว่าให้ไปถอนแจ้งความผมไม่เข้าใจเลยว่าทนายคนนี้แก่งกล้ามาจากไหนมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนถึงสามารถไปท้า เปิดหน้าชกกับผบ.ตร.ได้กูไม่เคยเห็นทนายคนไหนกล้าเปิดหน้าชกกับผบ.ตร.นะครับทนายคนนี้เปิดหน้าสู้ผบ.ตร.บิ๊กต่ายโดยไปให้ ความยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไปพูดให้เกิดความยุ่งเหยิงในพยานหลักฐานผบ.ตร.ไม่พอใจมากนะครับผบ.ตร.ออกมาพูดแล้วตั้งแต่ทำข่าวมา ไม่เคยเห็นทนายคนไหนกล้าเปิดวอกับผบ.ตร.ทนายคนนี้เป็นคนแรกที่ผมนับถือใจแกนะแกกล้าเปิดศึกกับผบ.ตร.ทุกคนครับระหว่างเชียร์ทนายกับผบ.ตร.คุณเชียร์ใครพิมพ์มาหน่อยทนายหรือผบ.ตร.พิมพ์มาหน่อย อ่ะเปิดโหวตหน่อยทนายกับผบ.ตร.คุณเชียร์ใคร นะฮะ ทุกคนครับโกหนึ่งครับ อันนี้ต้องพูดนิดนึงนะครับว่าเอาคนที่สะดวกในการส่งนะครับไม่ได้มีการบังคับอะไรกัน TikTok มันบังคับเราครับถ้าเราจะได้มีแพลตฟอร์มที่ดีหรือว่ามีแพลตฟอร์มที่มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำงานแลกเขาเพราะว่าเราใช้แพลตฟอร์มเขานะครับอันนี้เอาคนที่สะดวกเลยใครอยากส่งของขวัญหรือยังไงก็แล้วแต่ใครไม่ส่งก็ไม่เป็นไรครับติดตามกันยาวๆผมไม่ได้ว่าเลยแต่ TikTok มันเป็นกฎของมันจริงๆครับอันนี้ด้วยความเคารพในการใช้แพลตฟอร์ม TikTok ครับเขาให้เราทำแบบนี้จริงๆนะฮะคุณเชียร์ใครครับระหว่างผบ.ตร.กับทนาย พิมพ์มาหน่อยผบ.ตร.กับทนายพิมพ์มาหน่อย พิมพ์ทนวย <laughs> ทนวย เบื่อมากเลยแม่งทนวยเยอะมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไว้ใจทนายแล้วครับผบ.ตร.คุณ มันทำไมเขากล้าเปิดหน้าชกกับผบ.ตร.ผมไม่เข้าใจ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ออกมาพูดซึ่งท่านก็น่าจะโมโหพอสมควรที่มีทนายคนหนึ่งเนี่ยไปบอกให้คนถอนแจ้งความทั้งที่แจ้งไปแล้วมันเป็นการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานมีผลต่อคดีมากๆเลยนะครับมีผลต่อการประกันด้วยเท่ากับว่าบรรดาบอสเนี่ยอยู่ยาวนะครับอยู่ยาวไม่ได้ประกันนะครับไม่มีทางได้ประกันนะครับจาก เหตุการณ์ที่ผมเคยทำมาเยอะแยะถ้ามีการมายุ่งกับพยานหลักฐานยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานยุ่งเหยิงกับผู้ที่เสียหายเนี่ยนะฮะเหมือนที่เขาทำเนี่ย บอสทั้งหมดติดคุกยาวไม่มีใครได้ประกันตัว ไม่มีใครได้ประกันตัวนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาแรงขนาดนี้นะฮะแล้วเขาก็ฟาดงวงฟาดงาไปหมดเลยนะครับฟาดผมนะฮะล่าสุดก็ไปฟาดพี่เอกสายใหม่ต้องรอดอีกนะครับ คือฟาดงวงฟาดงาไปเรื่อยไปทั่วเลย ตอนนี้ผมขอไม่พูดถึงประเด็นนี้แล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในสำนวนของตำรวจหมดแล้วละเอียดยิบเลยครับทุกคนเราจะไปช่วยคนต่อเราไปช่วยเหลือวง แชร์ลูกโซ่เชียงใหม่ต่อวงขายตรงเชียงใหม่ที่กำลังจะแตกระเบิดนะครับเอกสารผมทำเสร็จแล้วที่จะยื่นกับผบ.ตร. รอนะฮะที่จะรวบรวมผู้เสียหายทั้งประเทศของวงสยามจุดๆโลโล่เนี่ยนะครับ มาแจ้งผบ.ตร.ครับ เราจะไปที่การช่วยคนอื่นแล้ว ไอคอนกูเบื่อแล้วพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรไม่ได้ช่วยมีประโยชน์ต่อประเทศชาติเลยนะครับเพราะว่า ความผิดก็คือความผิดกรรมคือการกระทำครับ กรรมคือการกระทำครับ เราไปช่วยเชียงใหม่ดีกว่า ทนายบอสน่าจะโดน ตีคนหรือเปล่า คือทุกคนเห็นด้วยไหมว่าผมควรเอาสุขภาพร่างกายผมอะไปช่วยเชียงใหม่ใช่ไหมอ่ะใครเห็นด้วยว่าผมควรจะไปช่วยเชียงใหม่หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการนัดผู้เสียหายนะฮะขอคิวผบ.ตร.แล้วก็เข้าพบนัดนักข่าวทุกๆช่องเลยใครเห็นด้วยว่าผมควรจะต้องไปช่วยเชียงใหม่แล้วพิมพ์คำว่าเชียงใหม่ครับ พิมพ์คำว่าเชียงใหม่ครับ พิมพ์คำว่าเชียงใหม่ครับ ไม่ต้องไปยุ่งแล้วกับไอคอนอะไรบ้าบอคอแตกเนี่ย มันไปถึงจุดที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการแล้วไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปเสือกอะไรมากแล้วไม่มีอะไรให้ต้องเสือกแล้วไปช่วยผู้คนต่อกันดีกว่าจะมาจมปลักอยู่กับข่าวเดิมๆทำไม จะมาปกแบบจมปลักกับข่าวเดิมๆอ่ะมันก็ไม่ควรเข้าใจไหมไปเรื่องใหม่ๆเห็นไหมไปเชียงใหม่กันดีกว่าทุกคนเราไปเที่ยวเชียงใหม่กันดีกว่าไปจัดการคนที่หลอกลวงประชาชน ไปจัดการให้พวกเขาจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำ คนสิ้นเนื้อประดาตัวเยอะมาก คนสิ้นเนื้อประดาตัวเยอะมาก ผมออกจากโรงพยาบาล ขอพักผ่อนที่บ้านอีกวันสองวันนะฮะน่าจะได้ออกวันพรุ่งนี้หรือวันเมื่อลืนนะครับเดี๋ยวขอดูตำรวจไม่ใช่ขอดูคุณหมอก่อน <laughs> ขอดูคุณหมอก่อนนะฮะว่าคุณหมอให้ออกไหม ถ้าดื้ออย่างเงี้ยกูว่ากูไม่ได้ออกแน่เลยอะถ้ากูดื้อกูไม่พักกูยังเสือกนะฮะยังทำงานอยู่ยังใช้โซเชียลอยู่เนี่ยสงสัยหมอไม่ให้ออกแน่ๆเลยเนี่ย สงสัยจะได้อยู่ยาวนะครับ หายไวนะครับมีคนถามว่าไอคอนมีทางรอดไหม ถ้าดูจากณตอนนี้ที่ผมมีข้อมูลนะครับยาก ยาก ยากพอสมควร แต่ทั้งที่ผมมีข้อมูลอยู่นะ ก็ผมว่ายากนะแต่ไม่รู้แหละก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับแต่ผมว่าที่ผมมีข้อมูลอยู่แล้วก็ฟังจากผบ.ตร.พูดแล้วก็ฟังจากที่ตำรวจนะฮะทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันยากมากแล้วมันมีการเข้าไปฟอกเงินด้วยสิกับ DSI อ่ะ DSI ก็จองกฐินเรื่องนี้ด้วยนะฮะ พี่เคนโดหายไวนะคะเชียงใหม่เป็นแชร์ลูกโซ่วงใหม่จ้าเสียหายพันกว่าล้านเช่นเดียวกันจ้าผมกำลังจะช่วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการที่จะล้มนะฮะ พวกนี้มันต้องใช้พลังงานสูงมากไม่ต่างจาก Forex 3D ที่ผมทำเลยนะครับมันต้องใช้พลังงานสูงมากเดี๋ยวขอแบบให้ตัวเองหายป่วยก่อนนะฮะหายป่วยก่อน ขอพักแล้วกลับมากูจะกลายเป็นก็อดซิลล่าเหมือนเดิม นะฮะ จริงๆที่รายการโหนเขาบอกว่ามีสิทธิ์ก็คือ ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรในสำนวนไงครับ ผมเป็นคนรู้คนเดียว ว่ามีอะไรในสำนวน ทนายดังหรือใครหรือรายการไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้ ว่ามีอะไรในสำนวนแต่ผมรู้แต่ผมพูดไม่ได้ไง ผมเลยมั่นใจว่างานนี้ มันรอดยาก มันรอดยากครับทุกคน ผม รู้ ในสำนวน บอกแค่นี้แหละ ต้องการผู้ช่วยไหมครับพี่โน้ตต้องการครับคุณพลอยคือออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องการอาสาทุกคนมันต้องการอาสาเยอะมากเดี๋ยวเราจะ นัดหมายกันในช่องทางอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเป็นอาสาซึ่งกันและกันใครที่อยากจะเข้ามาในกลุ่มในด้อมนะฮะก็ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดลิงก์นะครับเราก็จะไปเจอกันในนั้นหน้าโปรไฟล์และกดลิงก์นะครับไปที่หน้าโปรไฟล์และกดลิงก์ครับทุกคนมันก็จะได้เจอกันแล้วก็ไปร่วมกันเป็นอาสานะครับ มาช่วยกันนะฮะเดี๋ยวอีวึงจะเป็นคนดูแลเองนะครับ สู้ๆครับพี่เคนโดขอบคุณมากๆครับ ข่าวใหม่ๆมาเยอะเลยนะคะคุณกัญญานันท์ใช่ครับข่าวใหม่เยอะมาก ผมก็นอนอยู่โรงพยาบาลก็ติดตามข่าวตลอดด้วยความที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของวงการข่าวเนาะก็ตกข่าวไม่ได้เลยฉันยังรู้เลยอะว่าถ้าแกจะตบผัวนะ ถ้าแกนะ แบบรู้สึกว่าแบบกูคันไม้คันมือเนี่ยกูอยากจะแบบสักหน่อยอีผัวเนี่ยแม่งเจ้าชู้เหลือเกินแดกแต่เหล้าเนี่ยนะฮะ ให้ใช้มือครับเป็นกลางมืออย่าใช้เป็นกำปั้นถ้าเป็นกลางมือเนี่ยมันเป็นลหุโทษ ถ้าเป็นกลางมือกลางนิ้วเนี่ยเป็นลหุโทษปรับแค่ 10,000 แต่ถ้าเป็นกำปั้นอันเนี้ยมันจะเป็นโทษหนักกว่าถ้ามึงแบบกูไม่ไหวกับผัวแล้วเนี่ย5 นิ้วจ้ะ5 นิ้วจ้ะห้ามกำอย่างนี้นะ5 นิ้วจ้ะห้ามกำ5 นิ้วจ้ะผัวลหุโทษจ้ะ ลหุโทษจ้ะ นะฮะต้องหลุดวงจรนี้ให้สิ้นซากใช่ครับต้องหลุดวงจรนี้ให้สิ้นซากครับผมจะปราบพวกแชร์บ้าๆบอๆนี้ให้สิ้นซากให้ได้นะครับ อย่าเอาวิธีการของฉันไปใช้นะทุกคน ไม่ใช่ว่ากูแบบบางคนแบบลุกขึ้นแบบไปตบผัวอย่างเงี้ยแล้วบอกเคนโดแนะนำเป็นลหุโทษอะไรอย่างเงี้ยพวกมึงอย่าไปทำนะกูให้เป็นความรู้เฉยๆนะฮะ5 นิ้วคล้ายๆวันนี้ใช่ไหมใช่ก็คือเป็นลหุโทษนะครับโดนปรับแค่ 10,000 เท่านั้นเองแล้วถามว่าคุ้มไหมโดนปรับแค่ 10,000 คุ้มไหมกูว่าหลายๆคนที่อยู่ในนี้ก็บอกว่า ก็คุ้มอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราต้อง ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับทุกคน ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับทุกคน แต่คนที่โพสต์ว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงอ่ะมึงคิดว่าในใจมันอ่ะหัวเราะกี่ตลบแล้วกูเห็นแม่งนักข่าวหลายคนไม่สนับสนุนความรุนแรงอินฟลูเอนเซอร์หลายคนไม่สนับสนุนความรุนแรงกูว่าในใจมึงอ่ะ <laughs> หัวเราะจนแบบ กูว่าหัวเราะตกเก้าอี้3 รอบ หรือเปล่านะฮะหรือเปล่า คุ้มค่าเน็ตอยู่ค่ะคุณเคนโดค่ะ ไม่สนับสนุนแต่คุ้มค่ะ <laughs> พี่แต้ม นะครับถ้าเป็นสามีตบแล้วจูบด้วยนะทุกคนถ้าเป็นสามีตบแล้วจูบด้วยนะอย่าหาว่าเคนโดไปทำให้ทุกคนแบบมีความรู้กันว่ากลางมือมันโทษน้อยแต่ถ้าเป็นกำปั้นน่ะมันโทษเยอะอย่าให้ฉันได้เสียได้หายนะทุกคนเดี๋ยวแบบเกิดการฟวดฟะฟวฟะฟวฟะกันแล้วบอกใครให้ทำอ๋อคุณเคนโดค่ะคุณเคนโดแนะนำค่ะบอกว่ากางมือโทษน้อยค่ะกางมือโทษน้อยค่ะเป็นลหุโทษค่ะดิฉันก็เลยกางมือเต็มที่เลยค่ะคุณเคนโดให้ความรู้มาค่ะนะคุณเคนโดเป็นคนบอกให้ดิฉันจัดการแบบนี้ค่ะ ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะ อย่ามาหาว่าฉันเด้อทุกคน อย่ามาหาว่าฉันเด้อทุกคน ไม่ได้นะต่อไปจะกางมือ เห็นไหมพวกมึงเนี่ยทำให้กูเดือดร้อนอีกละ กูไม่สบายอยู่นะ ให้อภัยกูบ้าง กูไม่สบายอยู่นะให้อภัยกูบ้าง กระโถนเนี่ยโทษแรงนะกระโถนไม่ได้นั่นคืออาวุธครับทุกคนกระโถนไม่ได้ มือ5 นิ้วนี่แหละมือ5 นิ้วนี่แหละ ลหุโทษ เบาๆ5 นิ้วนี่แหละ สุดสุด สุดๆแล้ว นะฮะ ควร save เสียงนะครับไม่งั้นจะหายช้าซอเดีย จริงๆแหละ <coughs> ไปดีกว่าอีก2 นาที อีก2 นาที เคนโดแนะนำกลางมือค่ะ พวกนี้นี่ ขนาดกูเสียงแหบอยู่นะ กูสู้ไม่ได้นะวันนี้ ไม่งั้นกูสู้แล้วนะ ไม่งั้นกูสู้แล้วนะแต่อีละแต่ละอีคอมเมนต์เนี่ย วันนี้กูสู้แบบ อาจารย์ตื่นทำไม่ไหวนะ กูสู้แบบพูดไม่หายใจไม่ไหวนะเพราะว่าวันนี้คือเสียงไม่ไหว แต่คิดถึงมากไง แต่คิดถึงมากไงวันนี้คิดถึงมาก